ลวกขาด้วยน่ะ
วันนี้จะมาผัดคะน้าปลาเค็ม เอากระทะตั้งก่อน
เอาเล็กที่ข้างขีบเอา
ไฟใส่ ไปทอดปลาเค็มก่อน
ฮะ ฮะ
เสร็จเอาพริกใส่
เดี๋ยวยายอันมักอันกินไก่ไว้เดี๋ยวสิทอดให้กินได้ อันนี้อันก็ คำว่าอุ่นได้เด้อัน
เสร็จแล้วเราก็จะเอาขาคะน้าลงไปก่อนเพราะมันแข็ง
เกี่ยวกับตุ โอ้ยย่าตอบบ่ได้ดอกสิไปตอบได้จังได๋กันคนเดียวก็ไปตัดอันนั้นตัวบ่แล้วก็บ่แล้วสิกลับมาจังได จะไปส่งไหนก็ไปส่งหอด ที่หอดอันนี้ตัว
เติมน้ำ
อันพวกน้องก็ตื่นกันแล้วบ่
ใส่เต้าเจี้ยว
อันนี้คือว่ามีแขกออกมาเป็นเต่าอยู่เดี๋ยวป้าก็สิไปซอยอันนี้ซื้อข้าว
ใส่ผงนัวนิดหน่อย ปลาไทย ซอส
ไม่ก็ยังจักไว้ให้คนด่าน
คนให้ทั่ว เอาส่วนของใบใส่ลงไป ปิดฝาจ้ามันจะได้เขียว
เอาได้อัน ไป ตัว ผ้าเช็ดตัวอันหน่อยที่ขาวๆอันหนูเอาของยาม่วงไปนั่งบ่ เอาออกมาให้ยาได้ยาสิได้ใส่อยู่ ผ้าเช็ดตัวหน่อยสีขาวนั่น ฮะ ผ้าเช็ดตัวของน้อยสีขาวนั่น เออแม่บอก คุณเอาไปซื้อไว้กินในงานจะข้าวในไปร่วมกับม่วน
น่าเปิดเขียวใช่ไหมเนี่ยใบ มันก็จะเขียวน่ากิน คนๆ
นี่นะเอาไว้ก่อนลง เดี๋ยวว่าพี่เดี๋ยวไปหุ่นเดี๋ยวเออเดี๋ยวหมด
นี่คือได้ที่แล้วจ้าเรียบร้อย
พี่เธอไปทักพี่ที่ท่าพูด
ตักใส่จาน
พูด เออ
เขียวใช่ไหม
เดี๋ยวมันทากับอันนั้นกับพี่ดำหันมันใช่นั่น
เสร็จแล้วน่ากินไหม?